นู่นปลาก็มีครับ ปลาก็มี เต่าก็มีโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหงู ปลาก็มีงูก็มีครับ โอ้โหเฮ้ยอย่าเพิ่งออกมา เอา มันติดติดตรงไหนวะ โอ้โห ไป เดี๋ยวลอบยังติดอยู่เนี่ย ติดตรงไหนวะ แต่ละตัวไซส์ประมาณสี่ห้าขีดนะครับ เยอะ นี่ เกือบหกโลครับ นี่ เกือบหกเกือบหกครับ เกือบหกกิโล โอเคครับปลาประมาณสิบกว่าตัว มันๆครับ ผลงานรอบรอบ มากู้ลอบครับ ดักไว้สามสี่วันนะเมื่อคืนฝนตกหนักมาก ดูโอ้โหปลาว่ายไปนะ ลอยน้ำขุ่นตรงเนี้ย เฮ้ย มีปลาโดดในรอบแล้วก็มีเห็นงูติดอยู่นะ เฮ้ยมีงูด้วยอะ งูอะไรวะ โอ้น้ำขุ่นเลยครับ มีทั้งปลาทั้งงู เดี๋ยวข้ามไปดู ดักไว้สามสี่วันแล้วครับ เพิ่งมาดู เมื่อกี้เห็นงู เลื้อยอยู่ในรอบ ปลาก็โดดครับเมื่อกี้ เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยไอ้ช่อนโดดนู่นนู่นนู่น ปลาช่อนโดดอยู่ในรอบ แต่ว่าเมื่อกี้ผมเห็นงูอ่ะเฮ้ย ไอ้ที่โดดนี่ปลาหรืองูวะ งูนี่หว่างูอะไรวะ โอ้โห เอ้ยงูอะไรวะน่ะ โถ่เอ้ย เบื่องูมากเลยเวลาเจอ แต่ละครั้งนี่แม่ง ดูว่าเสียงงูวะ งูอะไรไม่รู้แต่ ตัวยาวๆนั่นน่ะปลาก็โดดอ่ะ งูสิงวะ น่าจะงูสิง วันนั้นก็เจอ ตัวเงินตัวทองเข้าด้วยนะใบเนี่ย เอาเอาเอา สงสัยไปติดตา โอ้ นู่นปลาก็มีครับ ปลาก็มี เต่าก็มีโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหงู ปลาก็มีงูก็มีครับ โอ้โหเฮ้ยอย่าเพิ่งออกมาอย่าเพิ่งออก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  โอ้โห ไอ้เหี้ยเสียวงู เดี๋ยวเดี๋ยว เอามันต้องติดติดตรงไหนวะ โอ้โห ไป เดี๋ยวรอบยังติดอยู่เนี่ย ติดตรงไหนวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยงูหลุดแล้วนี่วะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าเพิ่งออกนะมึง โอ้โห เอา ตกหลุมอีก ฝนตกอะครับเมื่อคืน ปลาหมอไทยก็มี อือ มีงูสองตัวดูโอ้โห ปลาหมอไซส์สวยๆปลาช่อนด้วย อือหืออือโห ปลาแล้วนะปลาช่อนหมดเลยนี่หว่า โอ้ โหงูกินปลาแล้วก็ ตัวนี้งูเลยน่าจะเป็นงูสิงผมไม่ค่อยไม่รู้จักอ่ะ โอ้โหเฮีย หมอไทยด้วยครับ โอ้โห ดู เต่าด้วย เอาเป่าก่อนครับ โหเหนื่อยเฮีย เสียวงูครับ โห หลังเดียวครับเนี่ยผมดักไว้ประมาณ สามวันสี่วันน่ะ พอดีว่าเมื่อคืนฝนตกครับ เมื่อคืนฝนตกหนัก พายุเข้าครับ เพิ่งได้มีเวลามาดู โอ้โห ทั้งปลาทั้งเต่าทั้งงูเลยครับ เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยงูยังจะมาล้มอีก โอ้โห ช่อนใส่ข้อมือทั้งนั้นเลยครับดู ปลาหมอไทยสองตัวปิ๊กๆเลยอะ หมอไทยสี่ห้าตัวนี่หว่า ปัญหาคือจะเอางูออกยังไงนั่นแหละ มามา หูกัด กัดตะข่ายครับกัดตา ลอบอะ เต่าไม่เคยพลาดเลยมาใส่แต่ละครั้ง งูอะไรไม่รู้นะ งูสิงเปล่า ใช่ไหม เอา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  โอ้โหไอ้เหี้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นู่นไปนู่นไปนู่น แม่งไม่ชอบเลยงู ยังมีงูน้ำอีกตัวหนึ่งเนี่ย กินปลาเข้าไปด้วยมั้ง ยังเหลืองูน้ำอีกตัวนึงครับ สงสัยมันกินปลาเข้าไปอ่ะอ้วนเลย ตัวนี้แหละเดี๋ยวออกไงวะเนี่ย เดี๋ยวหาตะขอเกี่ยวครับ ว่าเซ็งเลยเจองูนี่ นี่น่าจะเป็นงูน้ำอ่ะ แต่ก็ดูหน้าตาน่ากลัวอยู่นะ เดี๋ยวงูเดี๋ยว ตัวเงินตัวทองอะไรก็ไม่รู้ ใจเย็นนี่หนูใจเย็นใจเย็นใจเย็น ปลาโดดไม่หยุดเลย เขาเรียกอะไรว่างูงวงช้างเปล่ามันมีลายด้วยนะ ไปโดนตัวมันก็ จะเลื้อยหนีอีก เอ้ยหรือว่างูเหลือมวะ หรือว่างูเหลือมหรืองูน้ำวะ ออกมาออกมา ออกมาเลยออกมาเลย ออกมาเลยออกมาเลย โอ้ตัวใหญ่เนี่ย เกือบกระป๋องกาแฟครับ เหมือนเล็กไม่ได้เล็กนะ อืม โอ้ เอาเอามันจะเลื้อยมาอีก งูอะไร เนี่ยงูอะไรครับเนี่ย งูอะไรไม่รู้นะดู หัวเหมือนงูเหลือมนะครับมีลายเหมือนงูเหลือมแต่ว่าหลังจะเป็นสีน้ำตาล เหมือนจะเชื่องนะ อาจจะเป็นงูน้ำมั้งไม่ค่อยรู้จัก ไม่ค่อยรู้จักไม่มีความเชี่ยวชาญเรื่องงูครับนี่ท้องท้องจะออกเหลืองๆครับ เนี่ยครับ งูเลยไม่รู้ครับ ท้องจะออกเหลืองๆแต่หลังจะเป็นสีน้ำตาล เหมือนเชื่องนะอยู่ในรอบไม่ค่อยจะดิ้นไม่ค่อยจะขู่ แต่เมื่อกี้เนี่ยไอตัวที่ปล่อยไปก่อนหน้านี้น่าจะเป็นงูสิงนะครับ เข้าไปใน กอกล้วย นี่เต่าอีกดู ดูเต่า โอ้โหแต่ปลาหมอดูครับดูไซส์ข้อมืออะ ดู ดักไว้ประมาณ สามสี่ วันนะครับเพิ่งมาดูวันนี้เมื่อคืนฝนตกหนักด้วยครับ ช่อนไซส์เดียวกันหมดเลย ใกล้เคียงกันหมดเลย มา เหลือปลากับเต่าครับเนี่ยปลาช่อนนี่ สวยๆแล้วครับ ไซส์ข้อมือทั้งนั้นเลย หูสิบกว่าตัวครับ ปลาหมอนี่มีแต่ไซส์สวยๆนี่อ่ะ ดู เดี๋ยวไอ้หมอนี่ออกทีหลัง โอ้ปลาหมอก็เยอะ นี่ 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 ไปไหนไปไหน โอ้ สวยงามเลยอะ อ้วนเลยแต่ละตัว เต่ามีเสียงด้วยวะ เนี่ย ดู เอาเต่าออกก่อน นี่เต่าครับ ไหนมีเลขไหมปลาจะหนีอีก เต่า ปล่อยให้มัน เดินลงไปใต้นี้มีน้ำอยู่ป่ะ อืมป่ะ ตรงนั้นมีน้ำอยู่ครับเดี๋ยวเดินไปนู่น มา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  สวยๆครับ สี่ห้าขีดอะ แต่ละตัวไซส์ประมาณสี่ห้าขีดนะครับ เยอะ อืม โอ้ ตัวนี้เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเอาไปปล่อยข้างนอก เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์หนึ่งถ้าฝนไม่ตกเดี๋ยวน้ำมันก็จะแห้งอีก เนี่ย ช่อนตัวนี้ต้องปล่อยครับเนี่ยสองตัวนี้ โอ้ปลาหมอ ไอหมอสามโอ้โหหมอไซส์ใหญ่ครับดู ปลาหมอไซส์ใหญ่เลย เดี๋ยวเก็บปลาช่อนก่อน กี่ตัววะเนี่ย สองสี่หก แปด สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามตัวครับ ปลาช่อนสิบสามแล้วก็ปลาหมอสาม เต่าหนึ่งงูสอง <laughs> รอบแทบแตกครับ ยกมาตาข่ายแทบขาดเลยเมื่อกี้ นี่ครับหลังเดียวครับเนี่ย คืนฝนตกครับ โหดู จับปลาหมอก่อน โอ้โหหมอไซส์สวย เนี่ยไซส์นี้เผากินหวานเจี๊ยบเลยเนี่ย สวยครับ ปลาหมอนี่จะจะเก็บไปเผา หมอเผาเนี่ย สามตัวเลยครับ นี่ครับ นี่ โอ้สวยๆเลย สี่ห้าโลแล้วเนี่ย ประมาณสี่ห้าโลอ่ะ แต่ไม่มีไซส์โลนะปลาปลาช่อนไซส์ประมาณ สี่ขีดห้าขีดนะครับเนี่ยตัวนี้ประมาณสี่ขีดใกล้ๆห้าขีดเนี่ย ปลาหมอนี่ก็ไซส์สวยครับสามตัวแล้วก็ ช่อนไซส์ลองลองลงมาใหญ่กว่ากระป๋องกาแฟครับ ไซส์ ประมาณข้อมือครับปลาช่อนครับส่วนมากเนี่ย กับลอบ นี่ครับหลังเดียว ดักไว้ประมาณ สามสี่วันนะครับเพิ่งมาดูวันนี้ ที่ปลามันไม่ตายเพราะว่า ลอบลงน้ำไปแค่ประมาณนี้ครับลงไปไม่ถึงครึ่งอะนะครับ ยังไม่ท่วมงาหมดเลย น้ำแค่ประมาณ ประมาณครึ่งงาครับ ตอนที่ผมดักนะ แต่เมื่อคืนเมื่อวานครับคืนวานนี้ ฝนตกหนักมาก ปลามันก็หาน้ำใหม่ปลาก็ ไปทั่วเลย ปกติครับ เออโอเค ทุกอย่างโอเค มันลึกขี้ตมอ่ะ นี่ หาหญ้าหากิ่งไม้มายัด ปิดไว้ข้างๆรอบครับ เวลาปลาผ่านมามันจะได้บังคับให้มันเข้ามาในรอบ อ่า โอเคครับ สัก สองสามวันเดี๋ยวมาดูใหม่ครับ โอเคครับประมาณ นี่ครับประมาณสี่ห้าโลอยู่นะ เดี๋ยว ลองชั่งดู อยากรู้ต้องชั่งดู กิโล โอ้โห มือสั่นเลย โอ้โห เกือบหกโลครับ นี่ เกือบหกเกือบหกครับ เกือบหกกิโล โอเคครับปลาประมาณสิบกว่าตัว มันๆครับ ผลงานรอบรอบใบเดียวเนี่ย เชื่อ